สวัสดีครับผม Halouis Home อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีคลิปไอ้นี่อีกแล้วครับ สีเหลืองเจอสีน้ำเงินนะครับ ในเมื่อคนอยากให้น้ำเงินเยอะๆก็เราจัดให้น้ำเงิน 3 รอบเลยครับ
หางาน
น้องแม็กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น้องลีฟนะครับที่เล่นสีเหลืองนะครับผม
เด็กนี้ใช่ไหม
มาดูกันนะครับว่า
ถ้าจะทิ้งก็ดูคลิปแล้วก็
ไหนดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยครับ
ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
ทำ
ผม
ไอ้บิวมา
เปลี่ยนสีเลยดีกว่า
ครับพี่ขอดูคลิป
เออ
ไป
ดูทำไมวะ มีดาร์กโครนิเคิลเหรอ
เข้าครับ คนเริ่มก่อน
ได้ครับ
ห้า
ครับ
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
ได้ครับ
ตัวหนึ่งใบ ดอเฟส
คือถ้ามันเข้ามาแล้วมันต้องไป
มีดอเฟสด้วย
เบรกเบรกเบรก
มีดอเฟสด้วย
ได้เลยครับผม
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
ดอกเฟด
ดันพายมีเปล่า
ไม่ ทีกันค่ะเอาหนึ่งมา ลงไปบูทยัดไส้โซ่
เล่นไทยก่อนเลยค่อยได้นี่นะ
ร้องไห้
ไม่ใช่แล้ว
เร็วมาเร็วมาก
โอเคดีก่อน
สุดยอดไปเลย
ยับ
โอเคครับอันนี้
ได้มา
ตีก่อนเลยครับบูทด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้า
งอนแล้ว
เฮ้ย
มีฮิวด้วย
คนนี้บวก
เข้าเข้าเข้า
เฮ้ย
หมดแล้วชีวิตนี้หมดแล้ว
ตัดคลิปทีไรแม็กตายทุกที
โชว์โชว์โชว์สองใบ
เด็กเขิน
โอ้โห
เด็กมันเขินมันเคยออก
ลงล่างดีกว่า
ไม่เคยออกเลยพี่ออกโอ้ไดไส้
15,000 15,000
โอ้ย
ไม่มีอะไร
ไอ้ตัวใช้ก็ไปซะแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้โห
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้โอ้
ไปแล้วโอเวอร์ทิกเกอร์
โอวีดีแน่เลยเอาลงล่าง นี่ครับ ลงล่างกันไป จัวหนึ่งครับผม
เดียวกันด้วย
ไปเลยสองตัว คนนี้เอาแวนตีก่อน แวนตี
เต็มไปหมดเลยเข้าเข้า
เข้านะ เฮ้ย
ฮิว
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาตัวนี้บวกพลัง
โอ้ยขอทิก
แล้วก็ เอ้ยไม่ได้
แค่ได้เดียว
อันนี้20,000 18,000ก่อน
ไม่ถ้ามัน
เข้าเข้าไม่มีอะไรไม่ได้เกรดสาม
อันนี้20,000ครับ
เข้ามาไม่มีอะไร
เฮ้ย ได้ครับ
โอเค
ครับผม
คือ
โซเกตสาม
ทำไมต่อดี
โอ้โห
สามใบ
ได้ครับ
เฮ้ยแป๊บนึงก็ได้พี่โน้ตจะไม่น่าจะช้า
ตัวหนึ่ง
ตีแล้ว
กันแล้ว
ครับ
มือสี่ใบ15
เข้า
แต่ของลังดอพลังจั่วผ่าน
ใช้ปั๊ม ทำมาทันวันนี้
เท่าไหร่ครับ
โอ้ไปเลย
5,000 บวก 5,000
เป็น18,000
ช้าเก่ง
จั่วสองใบ
รีบรีบรีบ
เอฟเฟกต์ได้ไหม
เชิญ เชิญเปิดเลย โอ้
เริ่มมา
เริ่มมา
แต่สีเหลืองเก่งจริง
รู้ปะ
เล่นเก่ง
ไป
ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้
ชาเที่ยวสีเหลืองเล่น
15,000ตี
15,000ตี15,000ตี ต้อง กาด10,000ถึงจะพลาดได้อะได้
ไอ้ซองผมยังแหลมเลยโดนซองผมบาดตลอดเลยใช่ไหม
เช็ค 20,000ตี20,000ตี ได้เดียว ได้ครับได้
หยับ
เฮ้ย
โอ้ยฮิวอ่ะ
โอ้ย
ให้นี่
ครับผม
บวกหมื่น
เช็คนะฮะ
โอ้ฟอน
ได้ครับผมเดี๋ยวผมเช็คก่อนเอ้ยชี้
ให้
ให้คนนี้
บวกไป
เป็น20,000
20,000
ไม่เป็นจั่ว
25,000
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
23,000 23,000บวก25,000 48
48
แวนการ์ด
อันนี้เข้าก็ได้ครับ
แต่มันเท่ากันแล้ว
โอ้ย
ของมันไว้ตรงนี้
โอ้ย
ยัง
ขี้เกียจเอา
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เท่ากัน
บ้าบอจะฮิวได้ยังไง
ผ่านเลยผ่านเลย
แย่ละ
เทคใช้ไม่ได้ไม่กด
ไปตั้งมา
กดไม่ได้
อะไรนะเล่นกันแต่ไม่สนใจเลยว่ากูจะตัดต่อยากแค่ไหน
เงินดี 8,000
ยังไม่มีไฟนอลรัด
ยังไม่มีครับ
ค่ะ 8,000เอง
ทิ้ง ลงมา
ของเทค เปิดหนึ่งไว้บน
ต่อก่อนครับต่อก่อน
บวก 5,000 เมื่อเห็น แล้วคำตี17ตี
ไม่ได้เลยกันเนี่ย แวนตีก่อนเลย
เท่อะไรเท่อะไร
18 ไอ้28เนาะ
13,000ครับพอดีพอดี้
โอ
10,000กับ5 10,000กับ5,000
โอ้แบงค์เข้าเลยฮะ
เอามา
10,000
แดงเทา
เช็ค
5,000
แดงเทา
เท่าไหร่นะ
คิ
27 อีกได้หนึ่งเนาะ
ได้
โอ้
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลยใส่ฟอนต์กี่ใบ
ยไม่ใช่เลย
ตาย
เนี้ย ไอ้ฟอนต์มาก็ได้เปรียบแล้ว
ชินกะบวก5,000 เก่ามากเลยผมบวกหมื่นแล้ว
คนนี้ครับตีบูทยัดหนึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
มึน
โอ้โห
ฮิว
อันนี้ว่า
16,000 18,000
ตีคนไหนตีคนไหน
6,000
คนแวนครับแวน
อ๋อตัว
ไม่เข้าไม่เข้า
แล้วคอมกดเปล่า
แย่ละ ลุกมาเลยฮะ
จะกดทำไมล่ะ ถูกปะ
มืออะไร
เจอเข้าเจอเข้า
เข้าโซ
เข้าเหรอ
ได้
บวกหมื่น
ครับผม
เข้าจบ
โซบาร์บวกตัวเอง5,000
ได้ครับ
อันนี้บวกหมื่น
คอเทคเปิด ใต้กอง5,000
13,000 15,000 5,000 15,000ตีแวน
5ตีแวน
โนบู
5,000กาดอยู่ 5,000 ครับ
10,000 20,000แวนการ์ด
หนึ่งแวนการ์ด
17
TG ฮะ TG กลัวคี
โอ้
เฮ้ยจริงด้วย
ที่ให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดเลย
ได้ครับผม
โอ้ไม่ลุกจะได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเดียว
เอาไปครับผม
ไม่ได้
บวกหมื่นไปแล้วหมื่น
ลองแวน
บวกหมื่น20,000
เฮ้ยมันดูครั้งหนึ่งเป็น
33,000 35,000
17 17
ตีความหนึ่งบวก5,000 38,000 2คีแวนการ์ด
38,000ใช่ไหมครับ 38,000
เข้า ไม่เป็น
ให้ไปแล้ว
เหลือให้
38,000 20,000 38,000พอดี ไม่ใช้สองใบสองใบนี้เลย 40,000 นี่ 43,000
โอเคพอเลยพอเลย
ดีเท่าไหร่อ่ะคือจะได้คู่หนึ่ง
มาแล้ว
Final Rush Final Rush ต้องจบเธอนี้แล้ว นี่เอาไปเลย
ไม่จบกูก็จบแล้ว
ความด้วยยัสโซ
5
เว ตอนนี้20,000ยังไม่บูทอันนี้38,000อ่ะ20,000ตีก่อน
บวกมือ
ต้องขอหมื่น
เป็นหมื่นเนาะ
ขอ11,000
11,000
38,000
ต้องขอ20,000
คิดเดียวเนาะ
เอาเลยครับ
ไม่มีอะไร
อันนี้ตีเท่าไหร่
อันนี้23,000อะ
เข้า
ได้ครับผมเอ้ยยังไม่ได้ คนนี้ตีต่อลุกถอดห้าให้ ตีลุก
33,000ป่ะ
23,000พี่
23,000
ไม่ถึง33,000
23,000พอ
ชีวิตเลยทีนี้ ไลท์ ยิบ
43,000สองอันสองอัน
เช็คนะฮะ
จั่วเปิดบน 5,000
โอ้โห PG ด้วย
ไม่มีเลยได้
แล้วก็อันนี้20,000บวก8,000 28,000ตีบูทยัสโซ
28,000
ใช่ฮะ ขออีกแดมเดียวพี่
อ่ะ50,000
ทำได้ไม่ชีวิต
ขึ้นมือมา
โอเคครับ
โอเปกาด
เอ้ยโว้ตายหมดตัว
ใช่ครับพอสองปั๊ม5,000
ครับผม
บ้านหนึ่ง ปั๊ม5,000
ครับผม
ตัวนี้18,000
17
2,000มิด28 วันการ์ด
แล้วไม่มิดเหรอ
28,000รับครับรับ เช็ค
สองไลท์
แย่ละ
20,000วันการ์ด
พีจี อ๋อ
ใส่ใหญ่เลย
อยู่ได้
อุ้ยยิงได้
อยากจะโม้เหมือนกันนะแต่ โม้ไปแล้วเอาไป
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
โอเคครับ
เอ้ยเทคตัวนี้เมื่อเจอเสาขึ้นใต้กองจั่ว ผ่าน
เท่าไหร่ครับ
สองเอ็กแล้ว
บัตรปั๊มไปหมื่นหนึ่งใช่ปะ
เป็น23,000
23,000 33,000ตีบัตหนึ่งเป็น38 38
38 40,000เลย
โอเคผ่านเลยผ่านเลย
หมดตัว
จั่วได้พิจารณาอะไร เปิด
มีถึงห้าป่ะเนี่ย อ๋อมีสี่ป่ะมีสี่
มี สี่ใบครับผมโอเค ไปเลย ตีบูท ยัดโซสอง
แล้วก็
โซชาร์จด้วย
15,000กับซีน้องนะครับเกียรติสาม
อันนี้18,000
18,000ต้องขอหมื่น
ครับผม
55,000
ได้แล้ว
18,000
อ่ะไม่ปล่อย
ไปเลยอ่ะพี่ได้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แย่แล้ว
อันนี้13,000กัน5,000ได้
5,000เมื่อกี้
<laughs> ตีถอดโซ่ เอ้ยเออใช่ถอดโซ่ ทุกคนลุก ต่อเลยครับ
อากาศ
ได้ครับผม เช็ค เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
เกม13,000สุดท้าย13,000สุดท้าย
โอ้
โอ้
ไม่ไหว
นะครับจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณน้องลีฟและก็น้องแม็กซ์ด้วยนะครับผม
ไม่ไหวจริงๆ
อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
เท่าไหร่นะ
ฝากกดติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ